สวัสดีค่ะ นี่ก็อีก อืมไม่กี่วันแล้วนะคะ ก็จะใกล้ตรุษจีนแล้วนะคะ ก็จะถึงวันตรุษจีนแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะหาเสื้อสีแดงสีสดใสมาใส่กันในวันมงคลแบบนี้นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่ค้าก็เลยเอาเสื้อสำหรับใส่วันตรุษจีนมานำเสนอให้กับคุณคุณค่ะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะใส่วันตรุษจีนก็ยังไม่หนีความคอนเซปต์ที่ว่าต้องสวยต้องเลิศต้องดูดีนะคะ ก็คือเป็นเสื้อลูกไม้สีแดงนะคะ แต่ต้องบอกว่าแดงครั้งนี้นะคะ อาจจะไม่เหมือนกับแดงทุกๆ ครั้งที่คุณเคยมี เพราะว่าหลายคนอาจจะเคยมีสีแดงแบบแดงสดๆ แดงช้ำแดงอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าครั้งนี้เป็นสีแดงที่ฉีกไปนิดหน่อยนะคะ เป็นสีแดงออกบานเย็นค่ะ สวยเลิศมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นเสื้อลูกไม้ของยี่ห้ออินกะออยค่ะคุณ คอเป็นคอเชิ้ตหรือว่าเป็นปกเชิ้ตนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยเป็นกระดุมหน้านะคะ แล้วก็มีลูกไม้แบบนี้นะคะ แต่งเป็นผ้าลูกไม้เลยนะคะ แล้วด้านในเนี่ยซับด้วยผ้าลินิน เป็นการซับในแบบครึ่ง ไม่ใช่ว่าครึ่งสิ ท่อนบนเนี่ยช่วงอกก็จะไม่ได้มีซับใน ซึ่งมันก็จะดีตรงที่ว่ามันจะทำให้ดูไม่ตันไม่ดูดูไม่อึดอัดนะคะ ก็จะโปร่งๆแบบนี้ส่วนแขนก็จะเป็นแขนตรงสามส่วนแบบนี้ สวยๆเลยค่ะคุณนี่ ด้านข้างก็จะเป็นผ่าด้านข้างให้แบบนี้นะคะ ความยาวก็ยาวพอประมาณคุมสะโพก สวยงามเลยค่ะ เป็นลูกไม้เต็มตัวทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่เห็นไหมคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยสวยๆเป็นทรงเข้ารูปนะคะ ใส่สวยมากนะคะเหมาะมากที่คุณจะเอาไปใส่ในวันมงคลอะไรต่างๆ หรือไม่ก็ตรุษจีนเนี่ยค่ะที่ใครอยากจะหาเสื้อสีแดงก็นี่เลยแนะนำนะคะ แม่ค้าเองก็แทบจะไม่เคยเอาสีแดงมานำเสนอนะ นานนานๆทีจะเอาสีแดงแบบสดๆฉ่ำๆแบบนี้มานำเสนอให้กับคุณคุณนะคะ เรามีสีเดียวชุดนี้นะคะ สวยมากเป็นของอินกะออยผ้าก็เนื้อดีมากๆ รุ่นนี้เรามีไซส์อะไรบ้างนะคะ ไซส์ของเราก็จะมี สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก แล้วก็ สี่สิบแปด มีถึงเบอร์ สี่สิบแปด เท่านั้นเองนะคะ ไม่ถึง ห้าสิบ ถ้าใครใส่เบอร์อะไรก็ใส่เบอร์เดิมตามเดิมเลยนะคะ ส่วนเรื่องราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ รวมปลายทางให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุ้มมาก ถ้าใครโอนก็ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆเลยนะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้สวย สวยจริงๆ สีเด่น สีเด่นคือปกติส่วนใหญ่เราก็จะมีแต่สีโทน กลีบบัวชมพูน้ำตาลอะไรแบบนี้เนาะ ลองเอาสีแดงไปใส่ดูสร้างสีสันนะคะ บางครั้งเราใส่เสื้อสีสดๆเนี่ยมันทำให้เรามีพลังเหมือนกันนะ โอเคค่ะ วันนี้แม่ค้าลาไปแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาเลยค่ะ รุ่นนี้ให้ชื่อว่า เสื้อเชิ้ต อะไรดี เสื้อเชิ้ตสีตรุษเสื้อเชิ้ตตรุษจีนแล้วกันนะคะ <laughs> ไม่รู้จะใช้ชื่อว่าอะไร โอเค โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย